ใส่ใส่ใส่อยู่หั่นน่ะ
สวัสดีตอนบ่ายนะครับ คุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ
โอ้แดดอ่ะต้นไม้
แดดร้อนมากตอนนี้
ขาดฝนแค่สองวันเอง เยาแดดแล้ว
รถปูนก็เห็นบอกว่าออกมาจาก
เอาเน็ตคอยสิเบิดตัวนี้นี่มันนี่บ่สามารถ
ศูนย์วานอนแล้วนะครับผม
อัพคลิปได้ถ่ายไว้
ไอ้เขาสั่งปูนที่ไหนเนี่ย
นะรอรถปูนนะฮะไม่เกินอีกสิบนาทีน่าจะมาถึงนะตอนนี้
คิดว่าอยู่สิริธรรมแต่มันไม่ใช่ใช่ไหม มันอยู่ไกลกว่านั้น
แล้วก็บ่ยกขึ้นขอนไม้นี่รถ
มันจะมาไว้นี้มันบ่งาม
เกิดอะไรขึ้นของสองชอนะฮะ
เวลาเขาสั่งอะไรลืมลืมตรงนี้ทุกที
นี่มาเอาไว้ให้งู ข่อยย่างแหน่เห็นว่าก็ได้
นะ
เป็นงูไว้ข่อยย่างแหน่
หนึ่งสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
โอ้แห้งดีตัวนี้ป้า
โอ้คิดถึงคิดถึงคิด
โอ้
โอ้ปวดโผล่โม่แตกพี่น้องเลย หนึ่งสองไว้ตั้มนี่ละพอ
เฮ้ยข่อยเจ็บกินคู่มืออยู่เด้อนี่
เอา มา
ข่อยได้แกงเป็นหมอกันย้อนสี่ตอนนี่ละ
มาถือโอกาสใส่ใส่ใส่เนี่ยเนาะ
เอ้ย
เออเอาลงนะ โอเคมัน
โอ้หนัก
หนัก
งูอะไรอยู่นี่
ปกติข่อยบ่เอ้ยปากใส่
บัว
เดี๋ยวเดี๋ยว
คนง่ายๆเด้
มันทั้งผีมันขึ้นใหญ่กว่าทั้งหุ่นเอา
ว่า โอ้คุณมันผิดกันคุณเจ้าหนาต้องสมควรทั้งนั้นละ
สวัสดีค่ะอยู่กับพี่รัก Channel นะ
คุณคอยเลี้ยวบางเนาะ
อ้าว
คิดมาเลยสาวมนได้
เอ้า
โอ
โอกาสไง้สิ
ขาคอย
ใช่เลย
เอา
นี่บุญหลายเนาะเจ้านี่ได้ข่อยได้เศร้าอยู่
น้ำดอกไม้นะคะโอ้นี่บุญหลาย
งามบ่
มองตาขวางเลยนี่บุญหลาย
อื ม
ปกติข่อยใส่ไผอยู่ซ้าย
เออ โชคดีแล้วเนี่ย
ก็มาจะพูดอยู่ว่าไม่อยากมีบุญ
ยกตั้งสูงหรือเปล่าเนี่ย ยกขึ้นหรือเปล่าเนี่ย หนึ่งสองสาม
ยกขึ้นรถก่อนซะเป็นยังเอา
ต่อ ต่อมันเสมอแล้วบ่
บ่ได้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 
ไปยก
โห
ต่อเสมอแล้วบ่
ขึ้นรถก่อนซะ
ชวนชมเหรอ
คอยมีหาสีด้วยนี่
จะเอาอีกแล้วจะเอาอีกแล้ว
ชวนชมพันธุ์อะไรสามนมันใหญ่มากเลย
มันนั้น
จะเป็นรักมากเลย
ผสมมาให้
พันยักษ์ซาอุ
โอ้โห
โพเจ็ดสี
โอ้
มีดอกยังไงเดี๋ยวนี้มีอันนี้
อืม
เจ้าบ่เคยเห็นดิ
ต้นเดียวมีต้นเดียว
โอ้ยดอกมันก็เจ็ดสีกัน
อืม
ตอนแรกมันจะออกเป็นสีเขียว สีเหลืองสีแดง
เอาเจ้านับจังไดได้เจ็ดสีข่อยขึ้นนับได้สามสีหนึ่ง
โอ้มีอันนี้ปึกเนาะ ก็เบิ่งกันตอนใหม่มันเปลี่ยนสีเขาบอกได้ว่าให้เบิ่งมันเป็นสีแล้ว
ที่
มันเริ่มแรกมันออกมาเป็นสีใด
โอ
สีกา
้
เออสีกาสี มาเอายก
หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้คือเบาแต่ว่าอยู่คนเดียวกันเด้อ
วัน
โอ้ยยกลงยกลงก่อนบ่
อืม
สามนโทรศัพท์มา
บ่ขึ้นแล้วเขาห้ามยกลง
อาจจะว่างว่าไอ้นั่นได้น่ะ
เออยกเองรถบัดนี้
ไม่ใช่สีกาแล้วอย่าง
เจ้าว่างเอียง
อันนี้ยกเอาเอง
อื่น
เนี่ยน่ะน่ะ
นะ
นี่ละ
อันนี้ยกเอาเองนะมันเบา
สุดโท
คือว่างเอียงเรียงงับเรียงงับอยู่
อาเจต อย่างเจ้าสีถนนชัย
หามา
เออ
ไปเราบอกเขามาคอมเมนต์เขามานะครับ
ต้นนี้แม่ใหญ่ในอาทิตย์
บอบอขี่คันยกเอาต้นน้อยละ
เนี่ยต้นขวามือสุดนั่นแหละชิดน่ะ
แม่นบอ
อืม งาม
โอ้
ยา
โอ้คือได้เนาะ
อืม
เพิ่นเพิ่นผสมเพิ่นผสมสี
<laughs>
โอ้ยเฮ็ดได้เด้อ
ไว้เด้อตอนนี้
ใคร
เพิ่นเสียบยอด
เอาตามนี้ครับโอเค
ทำเองเลยเหรอ
ยา
ครับเอฟซีครับผม
เพิ่นเสียบยอดผสมสีเองเด้อน่ะ
เอาตามนั้นนะครับ
แอดชัยน่ะนะ
อ๋อ
โอ้ เก่งแท้
อ๋อโอเค้
โอ
<laughs>
มีอยู่มีอยู่สามสีมั้งตัวน่ะ
ไปเบิ่งไปเบิ่งต้นไม้ไปเบิ่งเงาไม้
อ๋อ
ปกติเอาไปน้ำยุกเงาไหมฮะนะ
เพื่อค่อยสิต่อกิ่งต่อทาบกิ่งซึ่งสิแตกได้ป่ะทั่ว
กระซ้ำ
<laughs>
เพิ่นผสมสีมาเด้อ
คิดว่าเอาให้เพื่อนเนาะไอ้ชิดเนาะ
นะคือบ้านนี้นะครับ
บัว
เต็มไปด้วยดอกไม้นานาพันธุ์หลากสีสันนะนะ
เอาน้องไปน้องไปกันตัว
เอฟ ซี สวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะ
ลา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 
เอาเอา ไอ้พวกเอากุญแจรถไป
<laughs>
ขับรถมา
โอ้ยไปพุ่นไปเบิ่งนู่นละ
อ๋อ
บ่ค่อยเฮ็ดเป็น
นี่นะฮะ
โอ้ยยังกี่แพงละ
ห้าสีแล้วค่อยเฮ็ดเป็นห้าสี
ดอกจันดารานะฮะกำลังเลื้อยขึ้นบันได
คอยบ่ได้ขอไปง่ายๆคือจังไม่ใช่สวยแล้วใส่ไปเอง
ขึ้นดาดฟ้าไปแล้วนะฮะ
ไม่ใช่สวย
นะครับ
คอยขอ
โอ้ดอกอะไรเนี่ยไม่รู้จักชื่อนะสวยมากนะครับ
เอาสิเอา ลงทุนต้นซื้อเจ้าไปต้นหนึ่งอะ
นี่คุณผู้ชมดูนะฮะ
เสียงดังสนั่นลั่นนาเลยครับพี่น้องนะครับ
ง่ายๆที่คอยขอเจ้านี่นะ
เจ้าฮูบอกว่าไอ้นี่คอยมาจะใส่นี่
มีแต่ดอกที่แบบ ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่เนาะนะครับ
ที่คอยไปกับเจ้ามือนั่น
ดอกซ้อนนะ
ดอกพุทธซ้อน
ครับ
มันหอมเนี่ยอยู่ตรงหน้า
อ๋อ
เอฟซีครับเอฟซีครับ
องค์ปู่ไง
แต่ใบมันไม่เหมือนกันนะ
มันจะเป็น
อยู่ตรงที่หน้าองค์ปู่ไม่ไม่ใช่หรอ
อ่ามันจะเป็นมันจะเป็น
ไม่ใช่แบบนี้คนละพันธุ์
เออเออมันจะมีหลายแบบ
ไปเป็นแจก
มีหลายท่านถามมาเนาะนะว่าดอกอะไรดอกดอน
ฮัลโหลฮัลโหล
ดอกอันนี้ที่นาก็มี
ย่านะครับ ที่นาก็มีแต่เราไม่ค่อยอาจอาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับ
เอาคือบอลใส่งามไหม
ดอกดอนย่านะฮะ
ดอกดอนย่า
นี่บอลกล้วย
มาจากประเทศฟิลิปปินส์
บอ แมน
อันนี้บ่ดอกอันนั้นนะ
พูนกล้วยไม้ญี่ปุ่น
อันนั้นต้นโพ
อันนี้อ๋ออันอันแล้วตัวนั้นก็เบญจมาศตัวสูงบ่ตัวนั้นนะ
มันตัวนี้ไง แมนแบบเป็นบอนไซมันคงไป
อืม
นี่โปรเจกต์
ตัวนี้สวยนะตัวใหญ่
ส่วนทางนี้ก็ดอกเบญจมาศนะฮะ โอ้มีสีเหลืองด้วยถูกใจพี่เสือ
ให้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 แม่ดาเอาไป
แมนมันเป็นหลายๆ
สี
ปลูกที่
สีเลย
ส้มสีชมพู
นาเนาะ
บานเย็น โอโรส สีม่วง สีแสด สีขาว
ต้นงิ้วเนี่ย
นะครับ แต่ว่า
มันมีหนามเนี่ย
มันอาจจะมีแบบแมลงกินใบหน่อยเนาะ สงสัยมันมันน่าจะหวานหรือเปล่าใบนี้นะฮะ ดูนะฮะ ข้อดีของดอกเบญจมาศคือพอมันโตปุ๊บ มันก็จะเกิดเป็นเมล็ดแล้วมันก็ร่วงลงไป
แล้วมันก็เกิดขึ้นอีก
แล้วก็เกิดขึ้นใหม่อีก นี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยสาวมนบอกว่ามันเกิดที่เองนะเนี่ย
โอ้ดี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  อ๋อ นี่ไงต้นเล็ก
เออที่เคยปลูกเอาไว้นะ มันก็เนี่ยนะกระจายไปทั่วนะ ตามชื่อของเขาเลยดอกดาวกระจาย
ๆเออดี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 
แล้วก็ส้ม ต้นเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นแถวนั้น
เดืองเดอะเดืองดาง
สีก็ออกมาเป็นห้าสี
อ๋อ อันนี้ที่
นี่มันยิ่งหน้าฝนมันโดนน้ำ
เพื่อนอันตัด
เขา
ตัด
บ่อย
ผสมพันธุ์เองเนี่ย
ตัดตอนตัดกิ่งเองเพิ่น
พอหน้าแล้งจะออก
อืม
หล่อเลยกันนี้
ก็เก่งเนาะ
อืม
เนี่ยมันเป็นแบบอันนี้ด้วย
ตอนแรกก็ลองทำดูอะ ลองต่ออะไรก็ตายเยอะเหมือนกัน เพราะเราเราเราไม่รู้วิธีคือเขาต้องพันเสร็จก็ต้องเอาถุงมาครอบไว้แต่เราไม่ได้ครอบไง
อ๋อไอ
แล้วเขาไปโดนน้ำมันเลยเน่า
อ๋อมีเทคนิควิธีการ
อันนี้มีออกดอกเป็นเป็นหน้าหน้าเป็นฤดูฤดูเหรอ
ไม่ถ้าหน้าแล้งออกตลอด
อืม
พี่แอดชัย
อ๋อ
ยกเว้นแต่หน้าฝนเพราะว่า
นะครับเพิ่นเล่าสู่ฟังในการต่อตา
ชวนชมเขาเขาไม่ได้ชอบน้ำไง
ต่อกิ่งเสียบยอด
คือจะออก
ถ้าโดนน้ำบ่อยมันจะออกใบเป็นใบ
จะออกเป็น
อืม
ชวนชมครับก็จะ
บางหน้า
ใช่
มี
แต่มีอยู่ดอกหนึ่งมันออกทุกหน้าเลยนะทุกวันเลยนะ
วิธีการเนาะ ต่าง
ดอกทอง
ดอกดอกเบี้ยโอ้โหตาย
อ้าวเหรอ ดอกทองก็ออก
มันไม่ได้ออกตลอดดอกทองอะ
อ้าวแล้วลาลาเอาเอาทองไปจำนำเขาไม่เขาก็คิดดอกอยู่แล้ว
ออกทุกวัน
อ๋อดอกทองโอ้
เออ โอ
ออกทุกวันเหมือน้กัน
เนาะ
เก่งนะเจ้าเนี่ย
มีอยู่วัฒนธรรมไหนเขาไม่คิดดอกบ้าง
โอ้โห
ได้อะไรมา ตะไคร้หอม
ตะไคร้หอม
เอาไป
เอา
โอ้ทำไมต้น
เอาไปปลูก
โอ้มันขโมยตะไคร้หอมไป
มันใหญ่จัง <laughs>
โอ้ยไม่ได้ขโมยนะ
มาสัวผมสิปลูกใหญ่ได้ตะไคร้
เออ
โอ้โห
หอมเนี่ย พูนตะไคร้จะหัวจะคือว่าเอาเอา
รู้ได้ยังไงว่าตะไคร้หอมเนี่ยยะดาดา
น้องมนอนุญาตตั้งนานแล้วเฮ
โอ้ตะไคร้หอม้
ย
ออกมาทีแรกต้น
เออ
เออ
แม่ดา
ทีแรกมันบ่เกิดเด้
แม่ดาเอาไป
นี่
มันบ่ได้น้ำ
ปลูกหลังเฮือนไอซิดให้หน่อยเด้อ
ไอ้ไอ้ชัย
เนี่ยมันจะหอม
อ๋อเหรอ
ไอ้ชัยพี่ได้ยิน
ตะไคร้มันกันยุง
พี่ได้ยิน อย่าว่าแต่ไม่ได้เลยมีอยู่คนนึงบอกว่าปุ๊เอาไปปลูกหลังบ้านอ้ายด้วย
ตะไคร้หอมเอาไว้ปลูกกันยุง
จ้า
อืม
ผมปลูกได้เอามาเอามาเอามาหมดอ่ะสิบสิบสิบกอไปขอชาวบ้านเขามาสิบกอแล้วเอามาขายจุด แต่อันนู้นน่ะตะไคร้ธรรมดาตะไคร้ทำกินคือด้านนู้น
อืม
งามมากเลย
ริมรั้ว
อันนี้เขาไม่นิยม
อันนี้กินไม่ได้บ่
อันนี้เขาไม่กินเ
เอา
เขาไปทำยากันยุงไง
ขาเอาไว้ไล่ยุง
ปลูกไล่ยุงอ๋อ
ไล่ยุงมันจะมีกลิ่นหอมขยี้ขยี้หอม
แล้วก็เขาไปสกัดเป็นน้ำมัน
ถ้าวันไหนตะไคร้กินไม่มี
ใช่
ส่วนผสมยากัน
ก็ไอ้นี่ไปแทน
ตะไคร้เออน้ำมัน
ยุงเนาะ
เขาบอกว่า
ตะไคร้นี่แหละ
อ
ถ้าเกิดวันไหนื
ตอนเย็นเย็น
ม
ตะไคร้กินไม่มีไอ้นี่ไปแทนได้ไหม
ไม่ได้
อ๋อเป็น
เขาจะไม่นิยมกิน
เหรอ
ตะไคร้ครบเครื่องพี่พี่พี่ตะวันใส่
กลิ่น
ฮะ
ต้มยำลองดูตะไคร้ครบเครื่อง
อืม
กลิ่นจะคนละอย่างเลยกลิ่นมันจะ
ไม่ได้บอกตะไคร้ครบเครื่องไม่ได้
กลิ่น
เออจริงๆตะไคร้ครบเครื่อง
บอก
ชาวบ้านบอกว่ามันกลิ่นมันจะออกมาอีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าเป็นตะไคร้ต้มยำต้องเอาแบบนั้นจะดี
แม่ดาเด้อเอาไปปลูกหลังเฮือนหน่อยนะ
โอ้
จ้า
แต่บ้านพี่เรามีอะไรให้เอาไปบ้างเนี่ย
เดี๋ยวไม่ใช่
มีแต่รอยยิ้มเลย
ยังอีกขออีก
ขออะไรอีก
อันไหน
<laughs> ขออะไรอีกแล้ว
เนาะ
เมล็ดพันธุ์
บอยโอ้
ดอกบานชื่นนะ
บอไอ้
ไม่ใช่
กะเพราแดง
กะเพรา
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 แดง
แดงอ๋อ
แดง
ที่ผมให้มนปลูกเพราะผมชอบกินกะเพราไงมนมันเลยปลูกไว้ให้
เอาไปดิ
เต็มเลย
ปูนมา
มาแล้ว
โอ้ยเพื่อนโหลดคลิปอยู่
ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
มาแล้ว
โน่นนะฮะรถปูนมาแล้วนะคุณผู้ชม สองคัน เพราะว่าทั้งหมดมัน
ล้อกับหกล้อก็สอง
กี่คิวนะทั้งหมดนะเจ็ดคิว
ไอ้ใช้ทั้งหมดเจ็ดคิวใช่ไหม
เจ็ดคิวสองคันคันหนึ่งสี่คัน
เพราะว่าที่จริงมันหกคิวกว่าแต่ว่าไอ้ชัยเลยให้เป็นเจ็ดคิว
คันใหญ่อะคันใหญ่สี่คันเล็กสาม
อ๋อ
เพราะว่าเขาไม่ขายครึ่งครึ่ง
เหลือดีกว่าขาดเนาะ
เขาไม่ขายครึ่งครึ่ง
อ๋อ
เพราะว่ามันติดกิ่งไม้เขาจะลำบากหน่อยให้
โอเคนะคะนี่ก็สนุกสนานกันนะคะเอฟ ซี
นะสองคันสี่สี่กับสองนะฮะทั้งหมดเอ้ย เท่าไหร่นะเท่าไหร่กับเท่าไหร่เมื่อกี้ห้ากับสองวะ เจ็ดคิว
สวัสดีค่ะอยู่กับพี่ลาวัน Channel
อ่านะฮะขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับผมนะ
ปูนมาได้แล้ว สองคันรถเลยนะคะ
คลิปหน้าก็มาดูบรรยากาศตอนที่เทปูนเนาะนะครับ
ก็จะมา สิบล้อกับหกล้อนะคะ